สวัสดีครับ กับผมนายวิษณุกรผ่องใส ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางปรือ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมือง จังหวัดตราดนะครับ ครับ ซึ่งทางโรงเรียนวัดบางปรือของเรานั้นนะครับ ได้มีกิจกรรม 1 โรงเรียน 1 ผลงานดีเด่น ซึ่งนั่นก็คือกิจกรรมจุดขายอาชีพนะครับ โดยการทำขนมทองม้วนนะครับ โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ในหมู่บ้านของเราก็คือคุณป้าบุญเรือนกุณรา ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และเป็นแบบอย่างในการสร้างอาชีพได้ นะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือ นักเรียนมีความรู้และความสามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ เกิดทักษะชีวิต เสริมสร้างประสบการณ์นะครับในการ ค้าขายนะครับ ได้ในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายกีรติ อินเสถียรครับ ครูโรงเรียนวัดบางปรือครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำฝนอำไพครูโรงเรียนวัดบางปรือค่ะ วันนี้นะคะทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้จัดกิจกรรมทักษะชีวิตเกี่ยวกับโครงการจุดขายของนักเรียนนะคะ อันนี้เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในกิจกรรมทำทองม้วนค่ะ โดยที่เรามีปราชญ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ จากคุณป้าบุญเรือนกุณราค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บุญเรือนกุณลาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธรรมดาหอมจันทร์ค่ะ ชั้นป.5 ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนุธิดาสาราบา ชั้นป.5 ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนของเครื่องปรุงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวต้องเรียนถามคุณป้าบุญเรือนนะคะ ว่าในส่วนของเครื่องปรุงมีอะไรบ้างอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวต้องถามคุณป้าบุญเรือนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ
มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งว่าว น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ไข่ฟักทอง ผงฟู น้ำปูนนิดหน่อยค่ะ
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ มาผสมรวมเข้าด้วยกันนะครับ ที่หม้อใบนี้นะครับ ก็เริ่มจากแป้งก่อนเลยครับ
เจ้า
ใช้ข้าวเจ้าค่ะ
เทลงไปเลยครับ ต่อไปครับ
แป้งมัน
น้ำมันค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
ครับ ต่อไปเป็นน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บค่ะ
ครับ อันนี้พอครับ
น้ำตาลทรายค่ะ
ไปครับน้ำตาลทราย
ตาลทรายค่ะ
โอเคครับ ต่อไปครับ
น้ำกะทิ
น้ำกะทิครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการนำส่วนผสมนะครับ มาผสมและตีให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการนำส่วนผสมที่เราตีเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปใส่ในแม่แบบทางด้านหลังเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนนะคะ ลองทำจริงๆแล้วนะคะเริ่มเลยค่ะ
ตอนแรกต้องทำยังไงก่อนครับป้าเรียนครับ
คนใช่ไหมคะป้าเรือน
ค่ะคนค่ะ
ค่ะใส่ได้หรือยังคะเอาใส่เลยลูก
ใส่ได้แล้วค่ะ เอาไปเอง
เทคนิคการใส่นี่ต้องใส่ยังไงบ้างครับ
ใส่ลงไปลูกมีความสวยๆ
ครับลงไปครับ
แต่ไปอยู่จุดที่น้องผมไม่ค่ะ
<laughs>
หา
ชิ้นแรกนะคะ
ค่ะ
สวยไหมคะแบบนี้ถือว่าผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
เอาปิดเลยเราต้องรีบปิดนะคะ
ครับเป็นไงบ้างวันนี้เราได้รับความรู้ทางกิจกรรมตรงนี้เราคิดว่าเราจะนำความรู้ตรงนี้ครับไปใช้อะไรได้บ้างเอ่ย
ก็จะนำไปใช้ในการขายออนไลน์นะคะ
ครับเป็นขายออนไลน์ผ่านทางไหนเอ่ย
ทางเพจโรงเรียนวัดบางปรือค่ะ
โอเคครับถุงละกี่บาทครับ
ถุงละ10 บาทค่ะ
ครับก็ช่วยกันนะครับอุดหนุนนักเรียนนะครับเป็นกิจกรรมนะครับจุดขายอาชีพให้กับนักเรียนนะครับอุดหนุนนักเรียนของเราโรงเรียนวัดบางปรือด้วยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับทองม้วนนะครับฝีมือของนักเรียนโรงเรียนวัดบางปรือของเรานะครับ ก็สนุกนะครับได้รับความรู้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาถามความรู้สึกของเด็กๆกันบ้างนะครับ ว่ากิจกรรมครั้งเนี้ยรู้สึกยังไงกันบ้าง เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกค่ะแล้วก็ได้ความรู้ค่ะ แล้วก็ชอบมากเลย
ครับขอบคุณมากครับ เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ได้สร้างสรรค์ด้วยค่ะ
ครับ ก็รู้สึกเด็กๆ จะประทับใจกับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับหลายๆจากหลาย ๆ ด้านนะครับ ทั้งป้าบุญเรือนนะครับ ที่คอยเป็นคนสอนนะครับ เป็นปราชญ์ชาวบ้านให้ความรู้ให้กับทั้งคุณครูและก็นักเรียนนะครับ ก็ได้ทองม้วนอร่อยๆนะครับ มาต่อยอดแล้วก็เพิ่มทักษะอาชีพนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ